เครื่องยกกระชับ อันนี้ก็คือดีแล้วก็ทำงานยังไงบ้างคะทำไมทำแล้วถึงเราถึงยกกระชับคะคุณหมอ
จริงๆแล้วเครื่องยกกระชับเนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดหมู่พวก energy based device ค่ะ ก็คือจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นให้พลังงานค่ะ โดยตัวเครื่องยกกระชับหลักๆ ปัจจุบันที่ฮิตๆกันนะคะ ก็จะมีกลุ่มพวกตัว Focus Ultrasound ค่ะ ก็จะเป็นพวก Hifu Ulthera หรือว่าพวก Ultraformer ที่เราเคยได้ยินกันนะคะ ตัวหนึ่งค่ะก็จะเป็นพวกกลุ่ม Radio Frequency ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มพวก Thermage อะไรเงี้ย นอกจากนี้ก็จะมีเป็นกลุ่มอื่นด้วยค่ะ แต่ก็คือหลักๆที่เราใช้กันในหัตถการความงามก็จะเป็น สอง กลุ่มนี้ค่ะ
แล้วผลลัพธ์หลังการทำเครื่องยกกระชับครับคุณหมอจะเป็นประมาณไหนบ้างคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ผลลัพธ์ของเครื่องยกกระชับค่ะ มันจะไม่ได้เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทันทีเหมือนพวกกลุ่มฉีดพวกฟิลเลอร์ค่ะ ตัวเครื่องยกกระชับเนี่ยมันจะต้องอาศัยเวลาที่ให้ร่างกายเราอะค่ะ สร้างคอลลาเจนขึ้นมา โดยปกติเวลาทำเครื่องยกกระชับแล้วผลลัพธ์จะเริ่มเห็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกค่ะหลังทำ แล้วก็หลังทำทันทีอะค่ะ อาจจะเห็นอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ทันทีที่เห็นนะคะ มันเกิดจากการที่เวลาเรายิงพลังงานลงไปแล้วผิวหนังบริเวณนั้นนะคะ มันเกิดการหดตัวทำให้เราดูเหมือนน่าจะดูยกขึ้นทันทีอะไรประมาณนี้ค่ะ
เครื่องยกกระชับครับคุณหมอเหมาะกับคนที่มีปัญหาแบบไหนคะคุณหมอ
จริงๆแล้วเครื่องยกกระชับอะค่ะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย ถ้าเกิดคนที่เริ่มมีความหย่อนคล้อยแล้วค่ะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ เพราะว่าการทำเครื่องยกกระชับเนี่ยข้อดีของเขามันจะสามารถช่วย maintain ให้ผิวของเราเนี่ยมีคุณภาพดีได้กว่าคนอื่นในวัยเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดีค่ะ ก็จะมีต้นทุนดีกว่าคนอื่นค่ะ
แล้วเครื่องยกกระชับครับคุณหมอสามารถยกตรงไหนได้บ้างคะ
ถ้าเครื่องยกกระชับหลักๆนะคะ เป็นกลุ่มพวก High Intensity Focus Ultrasound ค่ะ พวกเนี้ยจะเน้นไป target ตรงบริเวณชั้น สแมส ชั้น สแมส เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นบริเวณชั้นที่มีกล้ามเนื้อ พวกผังผืดที่ยึดพยุงใบหน้าเราไว้ค่ะ พอไปโฟกัสเนี่ยชั้นเนี้ยมันจะอยู่ค่อนข้างลึกค่ะ ก็จะทำให้ใบหน้าชั้นลึกๆของเราอ่ะมันดูยกขึ้นค่ะ นอกจากนี้กลุ่มเนี้ยมันสามารถมีหัวตื้นที่สามารถยิงบริเวณชั้นผิวได้ด้วย ก็จะไป target ตรงชั้น dermis หรือว่าหนังแท้ค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยยกให้ผิวของเราชั้นตื้นๆเนี่ยดูกระชับขึ้นได้ค่ะ ถัดมาถ้าเกิดเป็นกลุ่มพวก radio frequency ค่ะ ตัวนี้มันจะไปกระตุ้นตรงชั้นบริเวณไขมันกับชั้นผิวค่ะ ก็จะทำให้บริเวณชั้นไขมันชั้นผิวดูกระชับขึ้นดูแน่นขึ้น แล้วก็บริเวณไขมัน